น่าจะมีอยู่ ชื่ออะไรจุ จะเปิดโชคเปิดดวงต้องทำไงไปสวดคาถาเงินล้านไง บอกหลายครั้งแล้วให้บูชารูปเนี้ย มาบูชาอาจารย์ได้หลังไมค์มาที่ข้อความ นะหน้าข้อความเนี่ยนะของรายการอาจารย์เนี่ยนะมาบูชาได้คาถาเงินล้าน นะ บ้านเขียวก็ได้ AJTOP16 นะ สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายา เวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรอิทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพา